สวัสดีครับวันนี้ส่งมอบอีกหนึ่งลำเป็น FC จากอ้อมน้อยนะครับพี่ต้นนะซื้อในตัวของ 4 ประตูเกรด Z นะครับสีบรอนซ์ยูโร 4 แบบนี้นะครับ มาดูกันว่าคันนี้พี่ต้นใช้เงินออกรถเท่าไหร่ แล้วก็ไฟแนนซ์เนี่ยยากง่ายแค่ไหนนะคันนี้เป็นรถเดิมๆด้วยไปคุยกับพี่ต้นก่อนดีกว่าครับอ่ะ พี่ต้นสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างพี่คันนี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นรถคันแรก
คันแรกของชีวิตเลยนะ
ใช่
ยากไหมพี่คิดว่าจะยากไหมที่แรกคิดว่าไฟแนนซ์อะ
ตอนแรกผมคิดว่ายากนะแต่ทีนี้ก็ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย
ใช่ไหม
ไม่กี่วันเองผ่านรู้เรื่อง
ไม่กี่วันผ่านใช่ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
พี่ต้นทำเป็นอาชีพอะไรครับพี่
ผมเป็นพนักงานบริษัทแล้วก็วิ่งวินด้วย
ก็คืออาชีพหลักๆคือจริงๆแล้วก็คือทำงานพนักงานบริษัท
อ่า ใช่ครับวิ่งวินเสิร์ฟ
แล้วก็ตอนเย็นก็คือวิ่งวินเสริม
วิ่งวินเสิร์ฟ
วินในที่นี้ก็คือมีใบมีบัตรปกติทั่วไปเลยแบบถูกกฎหมาย
มี ถูกกฎหมายเออ
ใช่ไหมก็คือเอามาร่วมเป็นรายได้ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือรอบนี้ก็คือจบคนเดียวไหมหรือว่าร่วมกับแฟน
ซื้อ
คนเดียววะ
คนเดียว
ใช่ไหมก็คือเอาสองอาชีพเลยก็พนักงานบริษัทที่เราได้เงินเดือนประจำเงินเดือนประจำพี่ต้นอยู่ประมาณกี่บาทครับพี่
ครับผม เงินเดือนประจำอยู่14,000
14,000 บาทแล้วก็มีรายได้จากการขับวินมอเตอร์ไซค์อีกเพิ่ม
อ่า ครับผม เออ
แล้วก็เคสนี้ก็เลยซื้อจบคนเดียวเลย
ครับ
ออกรถกี่บาทพี่ต้น
อะไรนะครับ
ออกรถกี่บาท ออกรถใช้เงินดาวน์กี่บาท ประมาณ 150,000 ป่ะใช่ไหมใช้เงินออกรถ
150,000 อ่า
150,000จบเลย
จบเลยครับ
พร้อมแบบนี้
ครับแนะนำเซลล์นิดเลย <laughs> ดูแลอย่างดีไม่ต้องห่วงติดตามกันมานาน
เนาะเป็นไงบ้าง เอ้ย พี่ต้นติดตามผมมานานอย่าง
โอ้นานนานนานหลายปีหลายปีแล้ว
นานมากแล้วเนาะ หลายปีแล้วเนาะ
หลายปีมาก
โอเคขอบคุณพี่ต้นมากๆนะครับที่ให้เซอร์วิสดูแลนะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับเคสนี้ก็จบอีกหนึ่งเคสนะพี่ต้นบอกว่างบออกรถ 150,000 บาทอาชีพจริงๆแล้วคือพี่ต้นเนี่ยเป็นพนักงานบริษัทเงินเดือน 15,000 บาทซื้อคนเดียวจบได้นะเอ้ย 14,000 เงินเดือน 14,000 แล้วก็มืออาชีพเนี่ย
จบจริงจบจริง
ขับวินตอนเย็นเนี่ยหลังจากเลิกงานทุกๆวันแล้วก็วันอาทิตย์ด้วยเนาะก็มีอาชีพ2อย่างรวมรายได้แล้วก็ซื้อคนเดียวงบ 150,000 จบจริงตามแคมเปญ
จบ จริงจบไวแนะนำเลยเซลล์นิดเลยของแท้
นี่ ขอบคุณพี่ต้นมากๆครับเดี๋ยวผมพาไปดูรถนิดนึงในตัวของ4ประตูตัว
ขอบคุณครับขอบคุณ
Z ตัวนี้เป็น4ประตูตัว Z ยูโร 4นะครับซึ่งยังได้ราคาเดิมอยู่ไม่ต้องเพิ่มราคาตัวนี้ก็สีบรอนซ์นะครับล้อแม็กขอบ18แบบนี้ทรงเดิมๆไม่ได้จัดทรงอะไรพี่ต้นบอกว่าอยากได้ค่างวดที่มันถูกนะครับไม่ต้องบวกอุปกรณ์ในการแต่งก็จบให้แบบนี้ภายในของตัว Z ก็จะเป็นเบาะหนัง แบบนี้นะครับนี่คูลแม็กแบบนี้แล้วก็มีหน้าจอขนาด8นิ้วพวงมาลัย multifunction พร้อมกับ cruise control ตรงนี้คุณพ่อมาด้วยเดี๋ยวคุณพ่อจะขับรถกลับราชบุรีนะเอาเรื่องเขาใจให้ลูกด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญในตัวของเกรด Z นะครับมีแอร์หลังมาแล้วนะครับในตัวรถนะนั่งหลังนี่ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะร้อนนะสบายแน่นอน โอเควันนี้ก็คงฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะออกรถยนต์ Isuzu นะครับตอนนี้ MU-X เปิดตัวใหม่แล้วด้วยนะใครที่ยังตัดสินใจอยู่รีบจับจองนะครับก่อนจะไม่มีรถนะแล้วยูโร 4ก็กำลังจะหมดวันนี้ไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ